ไอดิน
ตอนนี้น้ำข้ามแตกเราก็
ให้กิน
เยอะ
เอาเลอะค่ะเลอะ
ไอดินอันนี้
ไป
อ่ะให้
300,000แล้วขอบคุณนะคะพี่บุ๋มอีกห้ามี
ไอดินด้าน
อีกกี่แสน น้องจะได้ของเล่นอีก
ให้กินส้มอ่ะ
ให้กินเหรอ
หนูทานเยอะเกิน
เอาไปฉีดสเปรย์
400,000 500,000
500,000 500,000เดี๋ยวมีของเล่นให้เน่อีกป่ะ500,000มีของเล่นให้เน่อีก
500,000 ไวมาก
ไปเร็ว
<laughs>
เดี๋ยว
มา ยื่นหน้าไปแปะเลยลูก
ให้รู้ไปเลยว่า
ไปเลยไปอย่างนี้เลย
กลืนไวไหมลูก
ใช่ต้องช่วยพี่พีททาพี่พีทไม่ยอมทากันแดด
อ่ะไปเลยลูก
ทาเลยโมเน่โมเน่ทา
เลย ใช่ ค่อยเกลี่ยพี่พีทด้วยนะ
แล้ว
ใช่เกลี่ยพี่พีทด้วยนะพี่พีทจะได้
คุณเขาทาเบานะ
ละมุนมาก
หล่อๆใช่
อ่ะข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
เฮ้ยพี่พีน่ารักจังเลย
ตอนนี้ได้ค่ะ
เก่งมากนี่ลูกนี่ไปเลยไปเลยลูก
อ่ะถ้าพี่พีทด้วยตรงนี้แหละ
ไปเลยไปอีกใช่นั่นแหละถูกต้อง
น้องโซน้องโซนั่งตรงนี้
เออโอ้โหดูปากดูทำทางอย่างเงี้ย
นั่งเล่นตรงนี้ครับ นั่งตรงนี้แต่แม่เล่นด้วยตรงนี้ไหมคะ
โมเน่ให้เลขเลย
ตรงนี้ไหม เดี๋ยวแม่เล่นกับมามิกด้วย
บัง
นี่นะคะ1แถม1นะกดได้เลยกดได้เลยนะคะ1แถม1ได้2สูตรนะ15 ml นะคะ310 บาทถูกมากปกติ290นะ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เอ๊ะมองเหมือนจะป้าย
กดให้น้องหน่อยนะ
ไม่ก้มก้ม
บุ๋ม
A บวก C บวก
ก้มก้ม อ่ะ
กันแดดตัวนี้ไวรัลมากใน TikTok ตอนนี้นะคะกดไปได้เลย
คิมิโนโตะมาก
น่ารักอ่ะ
ถามแม่ด้วย
อันนี้ทาทางนี้ลูก
คนท้องใช้ได้ไหมคะกันแดด
ใช้ได้ค่ะทั้งสองสูตรเลยค่ะ
มาแม่เช็ดนี่ พี่ขอนี้หน่อย
บุ๋มละเอียดชอบเก็บของเห็นไหม
ถ้าจับปูดำแล้วทุกคนต้องช่วยโมเน่กดนะคะ
ใช่ไหมคะระวังหงายหลังไปนะลูก
นี่
หมดแล้ว
เดี๋ยวแม่จะแกะนี้ให้
อันนี้อะไร
อันนี้บุ๋ม บุ๋ม
แก้มบุ๋มนี่ไงเหมือนกันไหม
เหมือนไหม
เหมือนไหม
เหมือน
เหมือน
แก้มบุ๋มดื้อไหมแก้ม
ติดเลย
แต่ผมไม่ดื้อ
บุ๋มดื้อ
แล้วใครดื้อ
แล้วใครดื้อ
ใครดื้อ
ใครดื้อ
แม่
ฮะ
แม่แย่ด้วยอันนี้อะไร
มาแม่
อันนี้พีทดื้อ
พี่พีท
พีทคนดื้อ
พี่พีทดื้อไหม ดื้อเหรอ
อันนี้อะไร
อันนั้นบุ๋ม
อันนั้นบุ๋ม
แบรนด์จะ360,000นะเติมคูปองให้พี่หน่อย
แปะเลยแปะแปะแปะ
มาเล่นตรงนี้กับแม่
ค่อยไปแกะออกที่บ้านนะลูกนะ
แม่จะเล่นกับน้องโซตรงนี้
บุ๋ม
จ๋า
บุ๋ม
จ๋านี่หั่นนี่โม
นี่บุ๋ม
นี่หั่นนี่
มานี่กับแม่ตรงนี้
อุ้ยแตงโม
มาบิ๊กเลยน้องโซ
อ่ะให้ใครกินดีให้ใครกินดี
โซที่เล่นแม่
ให้ใครกินดี
แต่แม่จะ
น้องโซแม่
คนละครึ่ง
จับมือกันเลย
แต่
ค่ะเข้าคนละครึ่งแล้ว
แม่แต่แม่
แกะเม็ดแกะเม็ดแน่นอน
แกเม็ดเหรอ
เอาแกะเม็ด
เรียบร้อยกินได้ค่ะ
อ่ะ สองอัน
อ้ำ
ให้สองอันเลย
นี่มาโมเน่
น่ารักจังเลยอ่ะ
โมเน่เปิดไหมเปิดโมเน่แกะอันนี้ไหมคะแกะ
โมเน่เปิดไหม
เบอร์
อ่ะพ่อมาจากปูดำให้โมเน่เราไม่ได้เปิดให้โมเน่เลยนะ เอามาเปิดมาจะได้อะไรเดี๋ยวขออนุญาตพ่อให้
แล้วนี่เอาไปทั้งกล่องเลยค่ะ
เบอร์อันนี้
เอาอันนั้น
เอานี้นะจะจับปูดำก่อนเขายังไม่อนุญาตเลยพี่คนนี้ยังไม่อนุญาตเลย โอ้โหทำเป็นหมด
เก่งมาก
ทุกอย่าง
วัดสีด้วยอันนี้
คิวดู
พอแล้วลูกพอแล้ว เยอะแล้วค่ะแม่ขอแบ่งด้วยนะ ใช้ด้วยกัน โอเค
เม็ดเม็ด
สูตรไดฟูกุ
วิ
เพลงอะไรอ่ะ
เออแต่ละ
ไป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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปไปไป
ไปไปไป
เฮ้ยน่ารักมาก
โอ้คิวขวัญไปหาโซหน่อย
พี่วางนี้วางนี้
คิวขวัญไปหาโซหน่อย
เออ
เอออันนี้อ่ะ
เออ เออ แล้วรางวัลด้วยนะ อ้าวแรงๆไป
โซทำงานเก่ง
โซ่โซ่ ทำนี้ทำนี้ทำนี้
โอ้โหโซ
พี่เก่งพี่เก่ง ตัวไปปะ พี่เก่งเป็นหนักมาก
เออ
พี่เก่งทำเด็กกลัวแล้วเนี่ย
ไม่ได้กลัวนะคิว
เออ เอ้ยเราทำไงนะ
นี่ดูกูทำนี้ดูเต้นขนาดนี้
ดูดูวิ
ดูดูวิ
ทำอย่างนี้เลย เก่งจัง นอนแต่
เอาเข็มไหมเอา99
โอ้โห
กับก้าตื่นเต้นกว่านะกับ
แล้วหนูจะดูคลิปวนไปอยู่ในมือถือหนู
โอ้โห น้องโตลุกขึ้นเต้นเลยอ่ะ
โดนเส้นเอาอีกไหมคะ
ไม่ได้
แม่เต้นด้วยนะแม่เต้นด้วยนะให้พี่บุ๋มเต้นด้วยไหม
ไม่ได้
ให้พี่พีเต้นด้วยได้ไหม
ได้ไหม
จ้า
ได้พี่พีอ่ะพี่พียืนพี่พียืน
ได้ครับ
อ่ะไปอีกรอบนึง
เต้นตาม
เอ๊ะ
อ่ะจับปูดำค่ะพี่โทยิ
พี่พีท พี่พีทเต้นเหมือนโซกับโมเน่นี่แหละรู้แล้ว
อ่ะพี่เต้นแล้ว
ฉันเข้าใจเรื่องละ
ผมจะทำเด็กตกใจ
หรอเต้นสิเต้นเต้น
อ๋อ
เออ
แต่งหน้าต่อ
ตอนนี้มีพี่พีทเต้นคนเดียวละกับโซสองคน
แต่งหน้าต่อ
มูเน่
โมเนี่ยหาอะไรเล่นอีกแล้ว
อ่ะโอเคร้องเพลงนะร้องนะ
อ่ะ อ่ะบีบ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 
ร้องเพลงไหมร้องเพลงไหมคะอยาก
ทุกคนวันนี้ถ้าเกิดไม่รู้จะกดอะไรกดแป้งเท่านั้น
บีบได้
ปักแป้งไว้ก่อนเลยครับ
บอกเลยว่าว้าวแน่นอนนะคะวันนี้ราคาดี
ใช่เดี๋ยวแม่
ปักแป้งไว้ก่อนเลย
มาก
ฝากเลยค่ะ
หายไปเลยครึ่งราคาพูดจริงๆนะวันนี้นะคุณเมย์ทำโปรมาโดยที่พี่พีไม่ต้องต่ออะไรเลยจริงๆถูกแบบราคาดีมาก
มีอะไรหรอ มีอะไร 199 บ้างฮะ เพราะว่าตอนนี้
คุณเมย์เอานี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่า
จริง
ได้ค่ะ
ทุกคนจะบอกว่าอันเนี้ยปกติอ่ะขายอยู่ที่69 บาทและราคา
วันนี้ผู้หญิงผู้ชายอันนี้เป็นผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อ
อันนี้ผู้นี้อันนี้เป็นผู้ชาย
จากเป็นพันนะ 1,180เหลือ 259
วันนี้บอกหน่อยลูกพี่ก็ไม่มั่นใจ
ผู้ชาย
อันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้ชาย
ตัวเอง
อันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้ชาย
เอาเถอะนี่ ก็แล้วแต่
เก่งมากน้องเป็นคนฉลาดลูกหนูมองทะลุปุโป่ง
ก็อาจจะยังนะคิว
เนาะ
เยอะเยอะ
มาแม่ทำให้ค่ะ
แดนอันมันนั่น
อ่ะมา
เยอะ
อ่ะเซมมานี่
เอาคือโปร
ทุกคนแป้งก่อน
นะ
อ่ะ
ขอฮอต
อะไรคะ
999 นิดนึงนะขอฮอต 999 ให้หน่อยครับ
โอ้ยทำไมมือนิ่มจังเลยอะคะ
อย่างที่บอกว่าปกติแป้งอ่ะเราไม่มีทางได้ราคานี้ 1ตลับคือ
เอาอีกเหรอ
ไม่
380หรือ
เพลงของขวัญ
390นี่แหละแต่วันนี้2ตลับไม่ถึงราคา1ตลับอ่ะ
เพลงใกล้แม่นี่ไง
ซึ่งมันถูกมาก
ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนขอคนละหนึ่งโปรเนาะวันนี้
แปะเลยแปะแปะ
60,000 คน
แปะหน้าเลยทีนี้
จริง ทุกคน
แบบนี้ได้ไหมแบบนี้
ขอจิ้มใจจบนะเร็ว
เฮ้ย
คุณพีชามีแบบมา
ครับ เขามาเพื่อมาเจอโมเน่เลยนะ คนเนี้ย
สวัสดีค่ะ
บีบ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 
ตอนนี้เราได้ยอด400,000แล้วค่ะ
เย้
แล้วไงต่อ
จะบอกว่าน้องโซโมเน่อะอยู่กับเราไม่นานนะ
อันนี้
แต่ว่าอยากให้ร้านแตกตอนที่เขาอยู่เนาะเพราะว่า
มันน่าเป็ดโล
ยังไงแล้วไงแล้วไง
จะได้เป็นข้ออ้างต่อรองมากันรอบ
แปะค่ะแปะ
อ่า
หน้าคุณเมย์ว่าไง
ดีค่
รอ
นี่
ะ
ทั้งคุณเมย์นี้และคุณเมย์นี้
ขอหนึ่งเด้อขอหนึ่งเด้อ
ขอหนึ่งเด้อขอหนึ่งเด้
หนึ่งเด้
เยี่ยม
อ
อโมเน่มาขอพี่ๆก่อนโมเน่ขอพี่ๆหน่อยอันนี้แกะนี้ให้น้องอันนี้อร่อย
เลย
แม่เมย์คนดูบอกว่าอยากเห็น
อันนี้ ตำ
I love my job ในไลฟ์นี้ค่ะ
ได้ได้เดี๋ยว
วันนี้กลับไปเราต้องจำกันได้นะ
ขอชิมดูก่อนนะ
ตำ
ใครพีท
นี่พี่กินแล้วไปเป็น
เปรี้ยวเปรี้ยว
เรื่องเดียว
โมเน่
ไม่เย็น
นี่ใครนี่ใคร
คูปองหมด
ไปตำเลย
นี่ใคร บุ๋ม
ไปตำ
พีท
มันจะเติมได้ตอน500,000
บุ๋ม
คือโมเน่หลุดไปแล้ว
พีท
ต้องขายเทียร์ 199ยัง
แต่แป๊บหนึ่ง
ขออีกก็ได้อะ
คูปอง
อยากกินอะไร
แม่ขอกินกุ้งหนึ่งตัวได้ไหมกับปู
ใช่มันจะเติมได้ถึง500,000แต่ตอนเนี้ย 199ลด 30ยังมี
ขอกุ้งกับปู
ไม่อยาก
มีลูกสาวน่ารักเนาะ
ไม่อยาก
พี่พีท เราอย่าหวังแต่ลูกสาวเลยเราหวังให้มีสักคนหนึ่ง
ฮะ
มา
ก่อน
เรามาขายคอนซีลเลอร์กันดีกว่าเพราะคูปองคอนซีลเลอร์ยังมีอยู่
มา
เทียร์ 199มา
แตงโมกับสตรอเบอรี่
คอนซีลเลอร์ยังไงบ้างคอนซีลเลอร์มีทั้งหมด4สีนะคะเบอร์1จะเป็นเบอร์ขาวแบบพอสอจีนเลยนะคะเบอร์2จะเป็นเบอร์ขาวเบอร์3จะเป็นผิวขาวเหลืองและเบอร์4จะสำหรับคนผิว2สีนั่นเองนะคะสำหรับตัวของ
แม่ เอาไม่เห็นรถเลยอะ
นี่รางวัลมาแล้ว
คอนซีลเลอร์นะคะแบบนี้เลยนะ
เราทำไมเอากันนะ
อ๋อ
รักคอนซีลเลอร์จะบอกให้ว่าปกปิดดีมากๆนะ
เออ บอกอะไรวะ ใครเราสั่งน้องไว้
นี่ เบอร์ 1
มีแค่
นี่เขาไม่ให้เล่นแล้วนะดูหน้าเขาไม่ให้เล่นแล้วนะพี่คนนี้ไม่ให้เล่นแล้วนะ
มาเขา บุ๋มเขาหยิบมันหน่อย
ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
เบอร์ 2
ครั้งสุดท้ายแล้วอ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวต้องหนึ่งเด้อแล้ว
ขอมือถือหน่อยนะครับ
ต้องไป I love my job แล้ว
เดี๋ยวเราต้องเก็บเพราะเราจะได้ชิ้นใหม่เราต้องเก็บชิ้นเก่าก่อนโอเคไหม
อ๋อ
โซ
ใช่เขาให้เก็บแล้วค่ะเพราะว่านี่ไม่ใช่ของเรา ปึ้ง
อันนี้ค่ะอันนี้อันใหม่โม
ทุกคนกด
เอา
เน่
คอนซีลเลอร์ได้เลยนะคอนซีลเลอร์อันนี้คะแนน้รีวิวดีมากๆนะครั่บแล้ววันนี้ราคาพิเศษมาก
นี่มีอันใหม่มาแล ว ใช เดี๋ยวให้บิ๊กอ่ะบิ๊กเอาครับ
ปกปิดเป๊ะมากนะคะ1ชิ้น199จาก290
อ่ะ
บาท
1 ที199 บาทถูกมาก
ใช่ค่ะ
เบอร์1นะคะผิวขาวแบบขาวพอสอจีนเบอร์2ผิวขาวแล้วก็เบอร์3ผิวขาวเหลืองและเบอร์4ผิว2สีนั่นเองเชียร์เบอร์3กับเบอร์2สุดๆพูดจริงๆใช้ได้เกือบทุกสภาพผิวด้วยเบอร์3นะน้องคิวเนาะใครที่ผิว
เอาไหม
ใช่หนูใช้เบอร์ 3ค่ะ
ขาวก็ไปแต้มจุดรอยสิวได้ด้วยนะวันนี้โมเน่พูดยังคะวันนี้
ตัวแต่
สวอตได้สวอตได้
แม่อยากกินอะไร
กินปูกินปู
แม่อยากกินอะไร
มา ขอปูอันหนึ่ง
หนู ดอกไม้
นี่
ป้า
อ้ำ
อ่ะ
เจ๊
รับรางวัล
คอนซีลเลอร์กดแน่เลย
I love my job
ป้าป้า
ร้อย
นะลูก
ป้า
นะ I love my job เร็วลูกมา
I love my job
แม่
นี่เอารูปไหม
นี่
เดี๋ยวมาจับ
น้องโซดา
น้องตัวได้น้องตัวก่อนแม่
แกะไป
ไอ้ทำไมจอมจอมจอม
ไปแล้วไหมจ๊อบ
อุ้ยจะ500,000 แล้ว
จะ 500,000แล้วค่ะเร็ว500,000เร็ว
เก่งมากค่ะ
ก้อนยาว
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม
<laughs> ก้อนยาวพิเศษ
อร่อยไหม
เนี่ย
ดิ้นเลยดิ้นเลยก็ดิ้นเลย
ใครอยากกินไอเลิฟไหมจ๊อบดังๆ
มา
เลย
I love my job แล้วให้ก้อนอันใหญ่เลยนะ
มองสวยได้ไหม
I love my job นะโซโซพูดแล้วบิ๊กอ่ะ
ตัวปากจ๊อบ
ไปเลย
เบี้ยไหม
อร่อย เปรี้ยวไหมอร่อยไหม อ่ะโมเน่ โมเน่พอ
ไม่ได้
I love my job ก่อน
ไอ้เรารับดึกดึกดึก
หนึ่งเอาอีกรอบนึงแบบมีความสุข
ไอ้เราไม่อยากหยุด
แล้วโพสล่ะแล้วโพสล่ะ
ไอ้เราไม่รับที่ดึก
โพสหรือยัง เออ
แพ้ทุกวันวะแพ้ทุกวันก่อน
อยากปูดังก่อน
มันเนี่ยแต่ปูดำตะลามบูนะตะนอกแดงเลยตะนานนเด จะเออนอนเดจะ
โอ รอน
ไป
เย้ โมเน่ใช้ทุกอะไร
มันน่าจะดู เพื่อน
อีกรอบหนึ่ง
มันน่าจะดู เพื่อน
อ่ะพี่แก้มบุ๋มใช้ทุกวันบ้างค่ะพี่แก้มบุ๋มบ้างแก้มบุ๋มใช้ทุกวันบ้างเร็ว
แก้มบุ๋มแก้มบุ๋ม
แกหมูใจจู วัน
ได้ไหมได้ไหมนี่ได้ไหม
พอได้ไหม
ได้ไหม
ได้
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 อ่ะพี่ใช้ทุกวัน
ได้
พี่พีท
แล้วค่ะ
ไอ้ลุงพีพูดนะ
ที่ใช้ทุกวัน
ไม่ได้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
อันนี้ได้ไหม
ได้
ได้
อ๋อได้เหรอได้เหรอ
อ่ะรางวัลรางวัลรางวัลโอ้ใหญ่ไปดิ
ไหนเราโซพูดได้ไหมโซพูดได้ไหมใช้ทุกวันโซพูดได้ไหม
อ่ะตรงมา
เรามอง
อ่ะ
ไหน
ขอได้ไหม
เก่งอ่ะ
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
โซพูดได้ไหมโซพูดได้ไหม
โซเขามาว่ะ
อันนี้อะไร
พอแล
อันไหนคะเหลืออันนี้
้ว
อันนี้อะไร
อันนี้เหรอ
อันนี้อะไร
อ่ะมาเอาของที่เน่ชอบ
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้
ดีกว่าลิปมาลิปมา
หนึ่งแถมหนึ่ง199 ไป
อุ้ยเขาคว้าเลยอ่ะเขาคว้า
อุ้ยลิปหนึ่งแถม
เลย
มับเลยอ่ะ
หนึ่ง
มีแปดสีเลือกเลยนะคะ
ว้า ย โอ้โหก็
โปรยังไงดีคะดีเซ่วัน
นี่หนึ่ง
นี่
นี้
สามหนึ่ง
สีนี้ดีกว่าสีอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ลิปหนึ่งแถมหนึ่ง
ปกติหนึ่งแท่งราคา290สองแท่งวันนี้เอาไปเลย199 บาท
ว้ายลดม
ใช
วัน่
าก
่
นี้ลิปหนึ่งแถมหนึ่งเลยลดมาก
อ่ะมา
ใช่ค่ะ
สีไหนขายดีคะ
สีขายดีจะเป็นอุ้ยจับแมทสีอย่างนี้ให้เดี๋ยวให้ดู
ยังไงดีสิ
โซขอได้ไหมขอได้ไหม
วันนี้ตกแท่งละ
สวยมาก
เลย
99 บาททุกคนลิปดีเซ่ลิปปากเปียกนะคะ
นี่สีนี้สวยสีนี้ชมพู
ใช่จะทำเป็นแบบ
วิ่งให้เหรอ
เอาสีชมพู
โทน ชมพู
เอาสีชมพู
อันนี้จะชมพู
โทนลิ้นกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะทิ้งไว้ให้
ลิ้นกระต่ายสีชมพูลิ้นกระต่ายเลย
ค่ะ ใครชอบ
เอา
อ่าหนูจะดูกระจก
อันไหน
สีชมพู
ไหมเออสวยหนูดูกระจกไหม
จับคู่ไว้ให้แล้ว
ให้อีกแล้ว
นี่โอ้โห
ว้าว
นี่แหละ
พี่ดูกระจกไหมลูก
อินฟูท่านหนึ่งเลยสวอตเบอร์มากเก่งมาก
กินอะไร
จนอันนี้
เอาสีไหนอีกเดี๋ยวโทรให้ดูก่อนว่า
อร่อยเนาะ
ไม่
มีสีไหน
หมด
ลิ้น
บ้าง
แล้ว
กระต่ายขายดี
หมดแล้ว
ลิ้นกระต่ายเบอร์ 2กดได้เลยค่ะจริงๆ
เอาสีชมพู
ไม่เหลือแล้ว
จ้า
มันคนต้องไม่ขอพี่
บิดให้มันแน่หน่อย
นี่ไงจ้ะนี่ปิดฝานี่โอเค
แกะได้เหรอครับกินได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
นี่สีแดงสีแดงจะเป็นเบอร์
ไม่ได้ต้องใส่กระเป๋ากลับบ้านพี่พีจะให้หนู
5สีแดง
ใส่กระเป๋า
แต่ว่าเร็ว
โอ้ยโอ้ยสวยอ่ะอันนี้สีอะไรพี่บอกมันสวยจัง
ทำได้ไหมคะ
อันนี้สีอะไรอันนี้
อะไรคะอันนี้เบอร์5ค่ะ
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
เบอร์ 5สวย
เบอร์ห้า
ได้สองแท่งเลยนะคะ
บาอยู่ไหน
วันนี้หนึ่งแถมหนึ่งลิป
199
บา
อะไรนะจ๊ะ
ได้สองแท่ง199 บาท
บา
ใช่ค่ะ
เป็นลิปปากเปียกค่ะ
ไหน
ที่บาบา
โชว์
ปิดตรงนี้ปิดบา
ปิดฝา แล้วหนูเอาฝาไปไหนอะลูก
ดูนะเอาแกะไม่แกะให้มาลูก
ฝา
เก็บก่อนเก็บก่อน
ไม่แกะให้มา
หาย
ไปหาให้แม่มิกไปถามมิกทำได้
บ้า บ้า
อ่ะสละให้หนึ่งอันอ่ะ
ไหม
บ้า
ให้ ปิดเลยค่ะ
ไปนั่งกับมิกก่อน
ฝาหาย
ไปนั่งกับมิกก็ได้หรือ
เก่งมาก
ทุกคนค่ะขอยอด500,000ได้แล้วนะเดี๋ยวพี่บุ๋มเบิกของเล่นมาให้เพิ่ม
ไปนั่งเรียนกับแม่ตรงนี้ เอาแม่นะ ไม่แม่ไม่แกะ
อ่ะชอบสีไหน
แม่ให้ใส่ไว้ในกระเป๋า
วันนี้ชอบสีไหนชี้เลย
เอาไป
วันนี้ชอบสีไหน
เด็กดมบู
เอาไป
ไหนชี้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 
เด็กดมบูอยู่ไหน
เอาชักดิชักดิมิกนะ
โมเน่ชอบสีชมพูชมพูอยู่นี่ค่ะนี่ค่ะเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองเอาเนี่ยชมพูไหน
เออ
ดมบูดมบูอยู่ไหน
นันแดงอันนี้
ดมบู
นี่ชมพูค่ะ
อันนี้
อันนี้ไม่ใช่สีแดงเอ้ยไม่ใช่สีชมพู
คุยกันรู้เรื่อง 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 คุย
ก็อาจจะฝาหายอ่ะพีท
อะไรหรอ
ฝาหาย
ไหนแม่ขอทานหน่อยได้ไหมคะแม่
ของใครของใคร
ใช่ทุกคนขอละหนึ่งเด้อนะ
ขอทานหน่อยได้ไหม
ปาดเลยหมุนค่ะหมุนข้างล่างปุ๊บโอเคแล้วใช้
ฝาอยู่ตรงเท้าโมนี่เขาบอก
ขอขอบคุณค่ะ
เบอร์ห้าเบอร์
หมุน
อ่ะมา
ขอบคุณมาก
ห้า
ปึ๊บ
ทุกคนไม่งั้นหนูก็มึนอยู่อย่างนี้แหละ
ปึ๊บ ปึ๊บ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 
ทุกคนค่ะทุกคนถ้าอยากให้
ฮะ
มาเอ็กกันอีกทุกคนต้องคนละหนึ่งเด้อให้หน่อยนะ
โอ้โหสวยมากค่ะ สีอะไรคะที่โมเน่ใช้สีอะไร
บ้าดูหน่อยบ้า
ขอบ้างได้ไหม
อะไรนะ
บ้า
ขอบ้างได้ไหม
ฝานี่ไงลูกนี่ฝาน้องอยู่นี่ค่ะ
ไม่ทำให้เลยเหรอแล้วก็ใส่ฝาไง ไม่สนเลย
ลิปนะคะม้วนแล้วหมุนแล้วใช้แต่พอดีนะแม่เพราะว่ามันไม่สามารถเอากลับเข้าได้นะคะแจ้ง
ขอบ้างได้ไหม
เยอะเลย
ไว้ก่อน เลอะไม่เป็นไรเรามีทิชชู่ลูกนี่จ้ะเช็ดให้
เขาบอกอยู่ที่เท้าโมเน่
เรียบร้อยแล้วเห็นไหมเอาใส่เก็บ
ตัวนี้จะเป็นลิปทวิตบำรุงนะคะ
โอ้โห
เติมปากให้ชมพู
อ่ะเร็วแม่ห้ากำลังจะ
โชว์ช่องความฉ่ำวาว
เข้าแสนที่5แล้วแม่แล้วคนละหนึ่งเด้อมา
โอ้ยสว ย
ค้างไว้ค้างไว้ก่อนนะค้างไว้
โอ้ยค้างไว้นี่พี่ดูนะคนละหนึ่งเด้อนะโห
500,000 บาทแล้วค่ะ
เย้
ปรบมือเลยโมเน่ I love my job เร็ว
จ้า
I love my job เร็วมา
เอาใจแล้วไปจับยืนแล้วเดี๋ยว
ไอ้จะไม่ตับเด็กๆบ้า
ตึงตึงตึง
เอาอีกรอบนึงค่ะ
อีกรอบหนึ่ง
one two three
ไปเลยไปจับก่อน
แล้วแม่จะให้
ไปเด็กๆบ้า
ดูกล้องด้วยบอกพี่
นี่บอกพี่ๆดิ
โชว์
เออ
อุ้ยฟัง
ยิ้มด้วยยิ้มหวานด้วย
พี่หวาน โพสไปแล้วหนึ่ง